ด้วยกันให้ทีมสมดุลนะครับโอ้ยฝั่งนั้นเล่นแก๊กเหรอ
ฝากดู buff ฟ้าให้ที
แก๊กกลับมาเก่งนะ นี่ไง
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ผมโดนดึงเอานะเนี่ย ไม่ขี้ให้ผมเลย นี่ไง เบาเบา <laughs> สวัสดีนะครับ สวัสดีคุณใหม่ด้วยนะ เฮ้ย ใครเวทเนี่ย เฮ้ย มันมีใครได้บูอ่ะ เฮ้ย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 แรงจังวะ สแต็ก5เนี่ย มันเวทบูนะ ผมรีเลือดนะ ผมรีเลือดนะ
ถอย
เราเสียบูนะ ใครเล่นป่า
First blood.
ป่าเราคือใครอีกแล้วเนี่ย มูหลาด มูหลาดเริ่มเลสเหรอ
แค่ลูกระเบิดเองจะกลัวอะไรกัน
บูหายนะ บูหายนะครับ เปิดไมค์คอเกมได้นะครับ สำหรับเพื่อน คนไหนสะดวกเปิดไมค์นะ เข้ามาคุยกันได้นะครับ ผมชื่อเล่นชื่อเฮานะ เผื่อยังไม่รู้จักกันนะครับ สวัสดีคนดูนะครับ แล้วก็เพื่อนในทีมนะครับ ผมชื่อเล่นชื่อเฮานะ พี่ดู ผมตอนนี้ผมเล่น carry นะ ไม่ได้เล่น roam ให้นะครับ ตอนนี้ แก๊กมากแล้ว ซ้อนหน่อย ซ้อนหน่อย แก๊กตายผมก็จะตายด้วย มุนาคอส นาคอส ช่วยตี ช่วยตี นาคอสจะตายแล้ว โอ้ย ทีเดียว สวย
Enemy has been defeated.
โหดเกิน
ผมไม่ขี้เลยอ่ะ นี่ไง บน2นะ mage กับตัวอะไรไม่รู้ carry เหรอ ในพุ่มนะมี mage อยู่อ่ะ ดูให้หน่อยนะ
ของมาส่งแล้วจ้า
ระวังพุ่มไม้ด้วย
เซริก้าใช่ไหม มันเอาเวทอีกแล้วนะ L ซ้าย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
L ซ้าย
รวมตัว
ไม่เห็น carry ฝั่งนั้นนะ กำลังไป กำลังไป บูพัน 2,000 โอ้ไม่มีใครเปิดพูดไม่มี target จริงเลย มันเวทบูยับเลยอ่ะ ไม่เล่นนะ ไม่เล่นนะครับ หนูชื่อฟ้า อ๋อ โอเคครับ เรียกแต่ยูกิ <laughs> ชื่อในเกมยูกิอะจำแต่ยูกิ เหนื่อยจำนะจริงแบบ น้องหนึ่งคนคือแบบชื่อในเกมหนึ่งชื่อ ชื่อใน TikTok หนึ่งชื่อแล้วก็ชื่อเล่นอีกหนึ่งชื่อ <laughs> เวลาจำชื่อทีคนหนึ่งนี่จำ3ชื่อเลย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
แบบ เอ้ย เรียกผิดตลอดเลย
ถอย โจมตี นาครอส
อยู่คนเดียวเหงาๆนะด้านบน <coughs> บน3นะครับ mage roam carry นะ
An ally has been defeated.
เล่นได้ เล่นได้ ผม ulti ใส่ sup นี่อยู่ mage เราคือใครอ่ะ มวยเหรอ มวยโผล่ล่างซะแล้ว
An enemy has been defeated.
อดทนไว้ อดทนไว้
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เดี๋ยวกลางเกม มันจะเห็นชัดขึ้น ตอนนี้อดทนไว้ก่อน
Ultimate.
สวยครับ มวยเราโหดแท้ เติมกลางเลยเติมกลางนะครับ ผมไม่แน่ผมว่า damage ผมไม่ไหวมั้งกับมังกรเนี่ย
โจมตี Abyssal Dragon
มูหลาดมาเติมหน่อยนะผม damage เบานะตัวเนี้ยตัวนี้ late game 2,000 สวยครับ ถอยเติมเลนก่อนนะอย่าเพิ่งบวกเด้อ ให้มูหลาดฟาร์มก่อนมูหลาดโดนเวทเยอะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี ฝากดู buff ฟ้าให้ที ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ก็ buff ฟ้าหน่อยนะ แก๊กกับมาเกงก้ามันเวทยับเลย 2-3 รอบแล้ว คุณโอสวัสดีครับ สวัสดีน้องฟ้านะครับยูกิเนาะ
ฝากดู buff แดงให้ที
An enemy has been defeated.
โดนเวทอีกแล้ว
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
โลมไปเติมไอ้มูหลาดก็ได้มั้ง ผมโซนอยู่ผมโซนอยู่
โจมตี เซลิก้า ถอย
ขอยิงสักนัดหน่อยมันไส้
ระวังพุ่มไม้ด้วย
กลางเพียบเลยกลางเพียบเลยเติมกลางหน่อยเติมกลางหน่อย รวมเดี๋ยวผมยืนแช่บนเองครับพยายามเดินโซนหน่อย
รวมตัว
ระวังบูนะบูเรา
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
มันเดินเวทน่าเกลียดเกินว่างั้น เลือดป้อมเหลือ 1,900
ฝากดู buff ฟ้าให้ที
มันขึ้นบนมันขึ้นบน หนีได้หนีได้หนีได้ผมหนีได้
ถอย
เคลียร์คลิปบนแล้วถอยเลยถอยเลยเคลียร์คลิปบนแล้ว
รวมตัว
สวัสดีนะคะสวัสดีคุณเขียดด้วยนะ
รวมตัว
ไปได้ไหมมูหลาดเติมได้เปล่าไม่งั้นผมจะเคลียร์คลิปไปเฉย เปิดแล้วเปิดแล้ว นาคอส ulti ไปแล้วยิงฟรียิงฟรีเล่นได้ ว่า damage ผมเบาแต่
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
mage เข้าหลังนะ ตัน mage แล้วตัน mage แล้ว
ป้องกัน ร็อกซี่
mage เราอะเติมหน่อย mage เราอะ
An ally has been defeated.
damage ขาด damage ขาดผม low
An enemy has been defeated.
หมดป้าหมดป้าสวยเหลือใครอะ
An enemy has been defeated.
ไอริโอเค สวยแล้วสวยแล้ว
Enemy double kill. Double kill.
ผม mage กลับเลนเลย mage กลับเลนเลยติดด้านกลางด้านกลางด้านกลาง เดี๋ยวเพิ่งแตกนะขอเก็บเลือดก่อน
Your team has destroyed a tower.
สวยครับสวยครับชนะ fight เป็นเรื่องงามยามดีว่าเราจะสู้ได้
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
สลับนะครับสลับนะ เลือกยูกิก็ได้
ระวังพุ่มไม้ด้วย
เรียกยูกิก็ได้อ๋อโอเคครับ นั่นแหละมันจะได้จำง่าย
ช่วยดู ลิโป้
เดี๋ยวหนูช่วยดูนะพี่ เป็ดโยชิสวัสดีครับ คุณเป็ดโตโยชิโอ้ยชื่อแต่ละคน ผมกันบนนะ มันมาแล้ว
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี ระวังพุ่มไม้ด้วย
จุกหลบจุกหลบ
ถอย
ไหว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 อยู่ มันจะตีป้อมมันจะตีป้อม เกือบตุย สลับได้ไหมเนี่ย ชื่ออะไรเนี่ยลิปโป้ <laughs> ผมเกือบตุย สวยครับ ผมวิ่งอยู่ นี่ไง ยัดหน้าลาดเพื่อนไปเลย
You have defeated an
<laughs> เอ้ยมันมา พ่อมา อ้าวแล้วแก๊กมาโผล่เลยนี่เนี่ย ตีฟรี ตีฟรี นี่ไง
Double kill.
มูลาดอยู่ไหน นาคอสอยู่ไหน นี่ล่ะ ยัดหน้าไปดิ อ๋อ ยืนรอเลย เบ่งกล้ามโชว์ <laughs> อาศัยลาดเพื่อนเอาผมอะ พวกนี้ไลฟ์กี่โมง ปกติไลฟ์บ่าย 2กับ3ทุ่มนะครับ วันนี้มีธุระ assist 10 <laughs> โอ้ยสงสารป่า โดนเวท โดน ได้แต่ assist ปกติพี่ไลฟ์บ่าย 2นะครับ แล้วก็มี3ทุ่ม เดี๋ยววันนี้3ทุ่มก็ไลฟ์ปกตินะครับ พอดีวันนี้แบบไปทำธุระข้างนอกทั้งวันเลย ฝนตกด้วย ก็เลยแบบกว่าจะเสร็จ
มากังก้าเลือดเหลือน้อยแล้ว
ไม่ถึง ไม่ถึง
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ป้อมบนแตกป้อมบนแตก มาถึงป้อมเรานะแตก ระวังแอลซ้ายนะครับ
Destroyed a tower.
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ผมมีฟิกหนีอยู่ แกเข้าหลังนะระวัง แตกป้อมแตกป้อมแตก เล่นต่อได้ เล่นต่อได้ โอ้ยมันเข้าอีกแล้ว นาคอสเข้าผมบ่อยแต่นี่ไงยืนตีธรรมดาเลยเนี่ย โอ้ยมาเกงก้าไม่คุยด้วยตัวเนี้ย ผม skill หมดนะ ผมถอยนะครับ
ถอย
เอาเลสไป เอาเลสไป เปิดมังกรนะ เปิดมังกรนะ ฟาร์มต่อเลย
ไอริ
เจอกันได้ทุกวันช่วงบ่าย 2กับ ช่วง3ทุ่มนะครับ น้องๆที่เข้ามาดูไลฟ์นะครับ <coughs> 2ทุ่มน่าจะไม่ได้ดูเพราะง่วง อ๋อ นอนไว งั้นเดี๋ยวบ่ายเล่นด้วยกันครับ วันนี้ก็มีธุระ ก็เลยแบบได้ไลฟ์4โมงเย็นนะ ปกติไลฟ์บ่าย 2นะครับ ก็เจอกันได้ หรือถ้าใครแบบติดตามอย่างเงี้ยก็ดูใน story ผมได้นะครับ ผมจะแจ้งว่าแบบถ้าไม่ได้ไลฟ์หรือไลฟ์ใช้ ผมจะแจ้งใน story นาคอสโผล่บนนะ มีธุระอะไรเงี้ย แต่ปกติก็คือไลฟ์บ่าย 2นะครับ กับ3ทุ่ม นาคอสดันบนนะครับ มีคลิปกลางเข้าด้วยนะ เดี๋ยวผมรีเลือดอยู่
โจมตี Dark Slayer
โซนหน่อย โซนกลางกับโซนแถวบูเราหน่อย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ตรง L ซ้าย L ซ้าย ระวังนาคอสนะครับ ช่วยกลาง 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 กลาง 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 กลาง
Your tower has been destroyed.
เล่นได้ เล่นได้ ulti ฟรี ulti ฟรี โอ้ย โดนแก๊กดูด L ซ้ายเยอะ L ซ้ายเยอะ
ของเราถูก
เอ้า ทำไมไม่ติดวะเนี่ย
Destroyed. An enemy has
นาคอส ulti ไปแล้วนะ
defeated. An enemy has been defeated.
มวย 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 มวยหลุดไหวเปล่า
An ally has been defeated.
ผมโดนมูหลาด เอ้ย ผมโดนนาคอสกระซวกตลอดเลย บูเรา บูเรา เปิดมังกรได้เปล่า นาคอนน่าจะฟาร์มต่อนะ เปิดมังกรนะครับ
เคลียร์ creep เลนมังกรที
เคลียร์อยู่เคลียร์อยู่ ลูบูแช่เลนเลย ระวังนาคอสลัดนะ สวยคลิปบนคลิปบนคลิปบน
สุดยอด
ผมรีเลือดนะ ลูบูเล่นกับไอรีสองคนทั้งเกมเลยเนี่ย <laughs> เกิร์ลสวัสดีครับคุณเกิร์ลสวัสดีเพื่อนๆด้วยนะคะสวัสดีคุณเป็ดนะ โตโยชิอ่านชื่อถูกเนาะ คนใหม่เหรอไม่คุ้นเลยสวัสดีด้วยนะครับ ใครเข้าใหม่ผมฝากกดหัวใจฝากกดติดตามให้กันด้วยเด้อ อ๋อน้องยุกินอนไวนะครับก็เจอกันตอนบ่ายได้นะวันนี้น่าจะเล่นยาวๆถึงเย็นนะครับประมาณ น่าจะลงประมาณ6 โมง 6 โมงครึ่งเนี่ยแหละ อ้าวผักนี้ทำไมเนี่ย
ขอเสียงหน่อย
เมดไอมวยระวังนะเอาขวาเอาขวา นาคอสยังไม่อันตินะใจเย็นใจเย็น มันลงไปล่างนะครับนาคอสลงไปล่างนะ เดี๋ยวรอล็อกซี่กัน รอ ล็อกซี่เดินนำผมตามเลนล่างอยู่
An enemy has been defeated. Kill.
สวยสวยลูบูสวยโอเค
ช่วยดู ศัตรูเรียก
ระวังกลางนะระวังกลาง
Dark Slayer ออกมาแล้ว
ผมดันล่างให้
An enemy has been defeated.
กลางกลางกลางโอเคล็อกซี่ กับล็อกซี่โยกหน่อยนะครับ ลูบู
Your team has destroyed a tower.
เพิ่งกลับมาเล่นนะก็เลยแบบ <coughs> assist 13แล้วไม่ได้ kill เลยเหรอ ก็เลยอาจจะยังไม่แบบ ไม่ได้แบบไวเท่าไหร่นะเพิ่งกลับมาเล่นนะลูบู
Ally has been defeated.
โอ้โหโดนใครไม่โดน
Destroyed a tower.
โดนผมถอยนะถอยนะ กลับไปกันเลนก่อนมันได้ dark ใช่ไหม
เลนกลางระวังด้วย
ดันล่างกันอยู่เมื่อกี้โทษทีโทษที สวยแล้วครับสวยแล้ว ฝากล็อกซี่โยกสลับช่วยหน่อย ล็อกซี่คือทุกอย่างของทีมแล้วเนี่ย สวัสดีครับไม่ต้อง สงสัยอะไรสักอย่าง สวัสดีครับสวัสดีคนดูด้วยนะ เข้ามาพูดคุยทักทายส่งของขวัญให้กันได้นะครับกลางเยอะกลางเยอะ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ต่อยเช็คต่อยเช็คหน่อยต่อยเช็ค L ซ้าย L ขวาหน่อย
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ของมาส่งแล้ว
เล่นได้บอกนะเล่นได้กดโจมตีนะจะได้เติมนะครับ ไอริโผล่นะไอริโผล่นาคอสโผล่บนนะครับระวังเด้อนั่นน่ะนาคอสอ้อมมาแล้วน่ะ ลูบูลูบูจี้นาคอสเลย มันชอบมาล้วงผม ปิดนาคอสได้ไหมปิดนาคอสได้ไหมตรงบูเราอะ
โจมตี
เองจะกลัวอะไรกันฮึ
ไม่ถึงไม่ถึง
ถอย
ระวังไอรีนะไอรี
กำลังไป
มวยระวังนะมวยระวังนะครับ ผมเคลียร์คลิปกลาง
An enemy has been
เล่นได้เล่นได้เล่นได้แก๊กโลแก๊กโลโอ้ยทำไมมวยผลักนี้ล่ะเนี่ย
Ultimate.
คลิปกลางเข้าคลิปกลางเข้า ผมตีป้อมนะ ป้อม1,000
Your team has destroyed a tower.
ดันข้างดันข้างดันข้างด้วยนะครับ คลิปหมดคลิปหมดถอยแล้วถอยแล้วนะถอยแล้วนะ ถอยยาวถอยยาว
ถอย
ถอยแล้วครับผมถอยแล้ว ฟาร์มต่อเลย เอา แหลมนะเนี่ยแหลมนะเนี่ย
Enemy has been defeated.
นาคอสเข้ามาทำไมโอ้ตานี้มวยเราดุดันจัง สวยครับสวยแล้ว นาคอสรวยปะเนี่ยมูหลาดมูหลาดเด เอาแบบเอาคีบให้มูหลาดได้เงินหน่อย มวยจนจังวะเนี่ยแต่มวยดุดันแต่ มวยพยายามฟาร์มช่วยนี่ก็ได้ครับ ฟาร์มช่วยป่าหน่อยจะได้ดูดเงินหน่อยอะ ดึงได้ไหมโอ้ยเกือบซ้อนอยู่ซ้อนล็อกซี่อยู่ นาคอสยังไม่เกิดนะ ลูบูโดนดึง ป้อมบนป้อมบนกำลังไปครับ มันเห็นนะมันเห็นนะมันมีเปิดแมปอุ้ยกลางสี่แน่นๆเลย ไม่มีไม่มีมันอยู่บ้านสี่ตัวเลยโซนหน่อย มวยโซนสูงเลย ผมตีป้อมผมตีป้อม ป้อมแตกป้อมแตก
Team has destroyed a tower.
ตรงเลสเยอะตรงเลสเยอะสวยครับมวยมวยลากสวย
An ally
โอ้ยนาคอสล้วง นี่ไงยืนสู้เลยนี่ไงขี่เว้ย เอาลูบูตายคาตาเลย <laughs> ลูบู stack 5เรียบร้อย ผมยืนข้างๆแบบ ผมยืนไม่อะไรได้อย่างเดียวเลย เสียใจด้วยลูบู
Your team has destroyed a tower.
พี่แรงมากๆผมเหรอผมของเต็มเลยต้องแรงแล้วล่ะ ยืนสวยครับเมื่อ กี้มวยไถสามเมื่อกี้ไถหลบสวย เลยมีแค่นาคอสที่เข้ามาล้วงถึง
ระวัง Dark Slayer ให้ที
ลูบูโดน stack 5 <laughs> แล้วผมยืนข้างๆผมก็แบบผมฮิวผมไม่มีฮิว
Has been
<laughs> เปิดได้เลยครับพี่ เลยนะครับพี่ปุ๋ยพี่ปุ๋ย
จบ
ชึบชึบเปิด dark ก่อนนะ36,000มูหลาดมามูหลาดมา มวยเติมมูหลาดหน่อย26 25,000 20,000 19,000 13,000 19,000 โอเค
ดีมาก
สวัสดีครับแรงอะไรเล่นด้วยคุณสตังสวัสดีครับแรงไดมอนด์ครับ เอ้าผมอยู่ข้างล่างเลย กำลังไปกำลังไปกำลังไปรวมใครเป็นคนถือ dark อะปล่อยเลยนะครับ
Dark Slayer ฝ่ายเรากำลังดันป้อมอยู่
คลิปบนดันอยู่ ล็อกซี่ใช้ ulti ไปแล้วนี่
โจมตีบ้านศัตรูเลย
ใครจะเล่นด้วย จองคิวไว้ในคอมเมนต์นะครับจะได้ไอ้นี่จะได้เห็นนะใครขอเล่นนะ ดันไม่ได้อะต้องรอ dark รอ dark นะ dark เลนกลาง
ถอย
อุ้ยเกือบโดนดึง รอบวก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  คลิปกลางคลิปกลาง dark เข้า dark เข้า ไอ้แก๊กอะ โซนอยู่โซนอยู่ ถอยไถสวยไถสวย
โจมตีบ้านศัตรูเลย
นี่ไง มีก่อเกิดมีก่อเกิดผมตีป้อมผมตีป้อมผมตีป้อมสวย สูสีเลยนะตาเนี้ยสวยสวย มวยโซนดีครับ ผมยืนง่าย